สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะครับ เกมนี้หลายคนน่าจะ เลิกเล่นกันไปค่อนข้างที่จะเยอะนะ <laughs> ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้เลิกเล่นนะครับ แต่ว่าแค่ไม่ได้ทำคลิปสุ่มกาชา เพราะว่า คือมันไม่มีตัวที่ผมอยากจะ อยากจะเสียเพชรเปิดอะคือเกมนี้ผมเล่นแบบสะสมตัวละครที่ชอบอะนะผมก็เลยจะรอโกโจแดงกับสุคุนะทีเดียว นะครับ ก็เลยแบบเน้นแบบเก็บ เก็บเพชร ยาวๆแล้วนะ ตัวใหม่มันก็เป็น อะไรนะ เป็นเออนี่นะครับ นานามิสีฟ้า นะครับ อันนี้ตัวใหม่นะ ผมไม่ได้จะมาเปิดตู้นี้นะครับ ผมจะมาเปิดตู้พวกนี้ เป็นตู้ตั๋วฟรีนะครับ คือที่จะมาเปิดตู้นี้เพราะว่า คือตอนนี้เกมมันเอาตัวละครเก่าๆลงตู้แล้วครับ ไอ้พวกตัวละครที่เป็นตัวแบบ ตัว จำกัดเวลา เออเนี่ยเกมเราลงตู้หมดเกือบหมดละเออเกือบหมดละ นะครับเนี่ย พวกอะไรโมโมะอะไรพวกนี้เนี่ยเมไอเมงูมิเหลืองเนี่ยก็คือ เอส เอส อาร์ ในการลุ้นก็จะเยอะกว่า นะครับ เพิ่มมาละ ใส่มาเกือบครบ แต่ก็ไม่ครบนะ <laughs> นี่การันตี เอส เอส อาร์ อ่าไอพวกตัวเก่าๆอะครับเนี่ยลงตู้มาแล้วเนี่ยไอพวกโนบาระอะไรพวกเนี้ย ส่วนนี้ก็จะเป็นการันตีเอ่อสามเลือก เลือกสามตัวนะ เลือกสามตัวที่อยากได้ นะครับ แล้วก็มาลุ้นตรงนี้เอา แต่ว่า มันก็แค่แบบเรทเพิ่มอ่ะเออเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เลือกตัวที่เราอยากได้ หลักๆก็เลือกตัวที่ยังไม่มีนั่นแหละนะครับ เนี่ย เนี่ยลงตู้มาละ ไอ้พวกตัวที่เป็นตู้จำกัดเวลาช่วงแรกๆอ่ะนะครับ อันนี้เป็นตู้เติมเงินเนาะ อ่ะโอเค ผมก็จะมาเปิดนะครับ ในส่วนของตรงนี้แหละ นี่นะหนึ่งร้อยสี่สิบใบนะผมมี แล้วก็เหมือนมีอัปเดตก็คือ มันสามารถนี่นี่นี่ดองนะครับ ดอง ไอตั๋วแต้มนะ ตั๋วแต้มที่เราเกลือ ไปตู้อื่นๆได้แล้วนะ เหมือนสมมุติเราเปิด เราเปิดตู้นานามิแล้วเราเกลือเนี่ย มันก็จะได้แบบ เออเอามาแลกตั๋วสีส้มเนี่ย เพื่อที่จะได้ไปแลก การันตีในตู้ถัดไปต่อนะครับ เออ ก็โอเค อัปเดตมาแบบนี้ ดีแล้ว โอเคครับ มา ผมจะมาเริ่มกันเลยนะครับ กับตู้ฟรี เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน อันนี้การันตี เอส เอส อาร์ นะครับ ผมอยากได้โมโมะฟ้านะ หรือไม่ก็ เมงูมิเหลือง <laughs> แต่น่าจะยากครับ ลุยเลยดีกว่า มา เอส เอส อาร์ แน่นอน
残念ですが、
น่าเสียดายนะครับจากนี้จะไป
ここからは時間外労働です。
สุดท้ายกูได้ตัวเก่าอยู่ดีวันนี้ <laughs> มีตัวใหม่ทำไมวะ แม่งได้ตัวเก่าอยู่ดีห่า อ่ะ อันนี้ก็การันตีนะ เอส เอส อาร์ เหมือนกัน อืม ใครมีตั๋วเยอะๆนะครับ ลุยเลย
心配しなくても
โอ้ฉันจะส่งแกไปเดี๋ยวนี้แหละ
すぐに送ってやるわ。
อะไรวะ นี่ไงมาแล้วตัวใหม่ โนมาระแดงครับ นี่เป็นไง นี่แหละความคุ้มอยู่ตรงนี้ครับ เราก็จะได้ลุ้นตัวใหม่เลยนะครับ โอเค โนมาระแดง ต่อไปผมจะมาเปิดนี่ ผมมีอยู่ร้อยสี่สิบใบนะครับ เออผมว่าหลายคนน่าจะดองมาเยอะกว่าผมแหละ <laughs> ผมเปิดเล่นไปเยอะนะ <laughs> เปิดเล่นไปเยอะ อ่ะ อันนี้ไม่ได้การันตีนะครับ แต่ก็มีโอกาสได้ เอส เอส อาร์ นะ มา ลุยกันเลยดีกว่า ไม่ติดคีเอ้ย เป็นการ์ดนะครับ เป็นการ์ด การ์ดสองใบเลย อืม แผนแต่งสวย ดิ้นรนจนตรอก หมดแล้ว ต่อ ขอตัวมั่งเถอะ ไม่มีตัวเลย มาลุ้น fake out กันครับ มันมีสิทธิ์ที่จะ fake out นะ ไม่ fake ว่ะ อาจารย์ยากะอีกอะไม่ fake ว่ะ fake ไหม ไม่ fake ไม่ fake fake ไม่ fake อู้ยากาสองตัวเลย ต่อครับ ไม่เปิดตอนนี้จะไปเปิดตอนไหน เอส เอส อาร์ ตัวละครหน่อยเถอะ ไม่ใช่ โอ้โห การ์ดอีกแล้ว การ์ดรัวๆเลยว่ะ มาแต่การ์ด อันใหม่วะเนี่ย ยังไม่มีเหรอ โอเค มาแต่เมมนะ แต่ผมขอเรียกการ์ดนะครับ เรียกมันจะได้ง่ายกว่านะ เอ้ย ตัวมาแล้ว ไอ้ข้างบนน่าจะการ์ด ขอแบบ เมงูมิเหลือง
これを使うのは胸くそ悪い。
อันนี้ตัวเก่าอะเนี่ย มึงก็ยังจะตามหลอกหลอนเนาะ ไอ้ ไอ้ ไอ้พวกตัวเก่าเลยนะ เซนอิงมากิ โอ้โห เหนือกฎเกณฑ์ครับ ได้จนตันมาแล้วครับ อีกสิบครั้ง โอ้โห ทำภาษาตั๋วฟรีเลยนี่หว่า ขอเมงูมิหน่อยนะ อูกายอีกแล้ว เอ้ย ตัวละคร อยากได้เมงูมิเหลืองอ่ะ <laughs> ตัวต้องใช้เลย นะครับ อันใหม่แล้ว memory แต่ผมจำคำพูดเมงูมิไม่ได้แล้ว เมงูมิกับ กับโมโมะเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะ แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่หลายคนอยากได้เหมือนกัน
普段サポート役だからって
ตัวอะไรวะ
真っ向勝負できないなんて思わない。
ตรงๆเผชิญหน้า หรอกนะ เอ้ย ได้โมโมะฟ้าว่ะ ทุกคน โอเค คุ้ม คุ้มมัน โอเค ผม ผมคุ้มละ โมโมะนะครับ อืม ได้ ขอเมงูมิอีกตัวได้ไหมอ่ะ เนี่ยตัวใหม่ที่ลงให้เรานะครับ มาแล้ว ไม่ได้แล้วครับ อีกเจ็ดสิบ อืม เอ้ย ประกายทมิน ตัวละคร เอ้ย แต่ผมพอใจละ อย่างน้อยก็ได้โมโมะมาละ ตัวบัฟนะครับ โอ้โห การ์ดเหรอ มันขยันได้การ์ดจังวะ ผมขอเรียกการ์ดนะครับ ผมขอไม่เรียก memory นะครับ ผมติดปากครับว่าการ์ดมากกว่า ประกายทมิน ตัวละคร โอเค เมงูมิต้องเข้า
残業は嫌いなの。
ถ้าเมงูมิได้นี่ โอ้โห ผม perfect เลยนะคลิปนี้ ของฟรีด้วย
今一度問う。
เพราะว่าผมเปิดเพจไปแม่งไม่ออก โอ้โห จบ อีกเวนตัวเก่า ขยันออกนะมึงเนี่ย อืม ประกายทมิน ไม่ทมินแล้ว ข้าม ได้หมดแล้วครับแต่ได้โมโมะมาถือว่ายังมีพอมีดวงอยู่ ผมจะไปอัพโมโมะ ไปอัพโมโมะมาเป็นตัว buff ให้ทีมผม ประกายทมิน ตัวละคร โอ้ การ์ด การ์ดออกรัวๆเลย อีกสองครั้งสุดท้าย โอ้ ติดประกายทมินรัวๆครับ แต่น่าจะได้การ์ดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ กูท้อเลยว่ะ <laughs> ทัวร์กันเที่ยว สุดท้ายแล้วครับ มา เงียบอิบ ข้ามเลย โอเคประมาณนี้ครับ อย่างน้อยผมก็ เดี๋ยวผมได้โมโมะมานะ อันนี้ตัวอะไรวะ การันตี เอส เอส อาร์ เอาแลกได้เลยนี่ แลกได้แล้ว โอเค ต้องกดรับมะ ไม่ต้องกดรับเหรอ สุ่มได้เลยเหรอ อ่ะ โมโมครับ ต้องโมโมแล้ว การ์ดอีกวะเนี่ย เฮ้ย
ちょっとムカついちゃ
ชักจะโมโหจริงๆแล้ว ไอ้แพนด้า โอ้โห โอเคครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ โมโม เอ้ย ได้โมโมไปแล้วดิ เหลือเมงูมิดิ เนี่ย ไอเม ไอเมตัวเนี้ย ผมยังไม่ได้เลย ก็อย่างน้อยก็ได้โมโมมานะ สำหรับคลิปนี้ก็
いいぜ。
ประมาณนี้นะ
その話受けた。
ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ไปสุ่มกันได้นะครับ มันเอาตัวใหม่ๆเข้าตู้แล้ว ของฟรี มีในโลกนะครับ โอเค ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่จะเปิดก็ขอให้อยากได้ เอ้ย ขอให้ได้ตัวที่อยากได้กันนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ประมาณแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ